พี่น้องมายามยอบยามไซคือเก่ามื้อนี้ โอ้ย ลงบ่เนาะมื้อนี้เนาะปลา นิมิตแท้ อ๋อคือบ่เห็นหยังเนาะเนาะ อ้าวหมานผู้น้องเอ้ยถือปลาปลาอยู่ตัวพุ่นน่ะ ถือปลาคอใหญ่อยู่ตัวพุ่นน่ะโอ้พุ่นเนาะหูรูอยู่พุ่นมึงนี่พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยหมานอยู่ตัวนี้ เห็นบ่เห็นบ่โอ้ยหมานหมานหมาน อืมหมานอยู่พี่น้องเลย โอ้ โอ้พุ่นเห็นบ่ปลาคอใหญ่ โอ้ อันนี้หมานหมานหมาน หมายนี่บ่ เข่าจักเทือมันก็เข่าโอ้ยเข่าเข่าปลาคอใหญ่เลยพี่น้องไม้นี่ มาคู่มือบ่ถือจักเทือมามื้อนี้ถือไม้นี่ โอ้ยหมานหมานหมาน